เอาแล้วเราจะไปทางไหนกันต่ออ่ะ
ไม่รู้เลยเนี่ย ตอนเนี้ย จี พี เอส อ่ะไม่แสดงตำแหน่งที่เราอยู่เลยนะ
เฮ้ยแล้วทำไงอ่ะ
โอ้ยแถวนี้มีใครไหมเนี่ย เอ้ย
อ้าว
โอ้ย
น้องจะไปไหนกันฮะมีอะไรให้พี่ช่วยไหม
สวัสดีครับลุง คืออย่างนี้ครับ พวกผมเนี่ยหลงทางอะครับ
เราอุตส่าห์เรียกตัวเองว่าพี่มันดันเรียกว่าลุงซะได้ อ่ะไม่เป็นไรเออ <coughs> แล้วน้องอยากจะไปที่ไหนกันเหรอ
โฮมสเตย์บ้านกลางเขาค่ะ
อ๋อไม่ไกลนี่เดินไปทางนี้นะขึ้นเขาไปสามกิโลก็ถึงแล้ว
สามกิโล
อืม
ขึ้นเขาด้วยเหรอคะ
เออ
เป็นไงล่ะ วิถีชาวบ้านที่เธออยากจะมาไง
ใช่หมู่บ้านเราเนี่ยวิถีชาวบ้านแท้ๆเลย
ครับ
ไว้เริ่มวิถีชาวบ้านตอนไปถึงโฮมสเตย์เนาะตอนเนี้ยนั่งรถก่อน
โหแล้วแบบนี้เนี่ยพอจะมีรถไปส่งไหมอะครับ
โอ้ยไม่มีหรอกก็หมู่บ้านเราเนี่ยเป็นวิถีชาวบ้านแท้ๆ อ่ะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวลุงโทรหาคนแถวนี้ให้ขับรถพาไปส่งให้เ
อุ้ยครับ
ดีเลยค่ะ
ออ
ผม
ยืมมือถือหน่อย
อ่ะเอาได้ครับผม นี่ครับ
<coughs> แป๊บหนึ่งนะ ฮัลโหล ยัง ฮัลโหล อ่ะพลเหรอพลพลพลอยู่บ้านไหม ว่างอยู่นะ แล้วรถรถกระบะอยู่ที่บ้านหรือเปล่า เอองั้นดีเลยเดี๋ยวขับรถมานะมารับน้องน้องนักท่องเที่ยวหน่อยพาเข้าไปที่บ้านกลางเขา
กลางเขา
บ้านไอ้จุกนั่นแหละเออโฮมสเตย์เออเออได้ได้ได้รีบมานะ อ่ะ
ขอบคุณนะคะ
อ่ะน้องน้องรอแป๊บหนึ่งนะ
ครับผม
เออ
ค่ารถเท่าไหร่เหรอคะ
โอ้ยไม่ต้องไม่ต้อง ก็หมู่บ้านเราเนี่ยเป็นวิถีชาวบ้านแท้ๆ เราอยู่กันสบายๆ รวยน้ำใจ ชาวบ้านเข้มแข็งร่วมแรงร่วมใจอ่า
อืม
อืมดีเลยค่ะ
แล้ว แบบนี้เนี่ยมีอะไรน่าเที่ยวบ้างอะครับคือผมไปหาในอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็เจอแต่คนที่เขารีวิวโฮมสเตย์อะครับ
อ่ะใช่ค่ะ
โอ้ยมีสิมีเยอะแยะเลยนะนี่เดินขึ้นไปเนี่ยนะมีน้ำตกด้วยแล้วก็มีวัดเก่าแก่ข้างบนอ่าแต่ว่าต้องเดินนะ ห่างจากโฮมสเตย์น้องไปประมาณสองกิโลเออทางขึ้นเขาแหละมันไม่มีทางรถผ่าน
โอ้ยครับเออแล้วแบบนี้นี่พอจะมีไกด์ไหมครับคือถ้าผมไปกันเองแล้วเดี๋ยวจะหลงเอาอะครับ
ไกด์ค่ะ
ไม่มีหรอกก็หมู่บ้านเราเป็นวิถีชาวบ้านแท้ๆ อ่ะแต่ไม่เป็นไรถ้าอยากไปนะเดี๋ยวโทรหาลุงนะเดี๋ยวลุงพาไปเองลุงเป็นผู้ใหญ่บ้านที่นี่แค่มีนักท่องเที่ยวมาเนี่ยลุงก็ดีใจแล้ว
แล้วลุงมีสวนให้เที่ยวไหมคะพอดีว่าหนูอยากเห็นวิถีชาวบ้านนะคะ
มีสิฮะเยอะแยะเลยนี่ชาวบ้านเนี่ยทำสวนทำไร่ทั้งนั้น
อืม
ไปบ้านป้าถนอมดีกว่าแกทำเกษตรอินทรีย์นะแล้วแกก็พูดเก่งมากด้วยเออ
โอ้ยครับแล้วแบบนี้บ้านป้าเขาอยู่ไกลมากไหมอะครับ
อืม อ่าใช่ค่ะ
ไม่ไกลนี่เดินเดินไปทางนู้นห้ากิโลก็ถึงแล้ว
ฮะ
ฮะ
เดี๋ยวนะคะ
อืม
โฮมสเตย์ไปทางนี้สามกิโล
สามกิโล
อืม
ส่วนป้าถนอมไปทางนี้ห้ากิโล รวมกันเป็น
แปดกิโล
งั้นเราขอเบอร์พี่คนขับรถไว้เลยเนาะ เราคงเดินกันไม่ไหวหรอกอืม
อืมเป็นไงล่ะวิถีชาวบ้านไง ขอเบอร์ไว้นะครับ
อืม
อืม
อ่าได้ได้ได้ เบอร์เมื่อเมื่อกี้ไงที่กดไว้อะ
อ๋อ เออใช่ เราลืมของปะเนี่ย
โอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยลึกๆหน่อย
เช็ค
อ้าวน้อง
เอ้า
จะกลับกันแล้วเหรอ
ค่ะลุง
เป็นไงกันบ้างอะฮะอยู่มาตั้งหลายวัน หมู่บ้านเราน่ะเป็นวิถีชาวบ้านแท้
โอ้ยผมมารู้สึกว่าสุดยอดมากเลยครับลุง
ๆอ่า
ใช่ค่ะ
มีอะไรให้ผมทำเยอะเลยนะครับชาวบ้านก็น่ารักใจดีตอนเช้านะครับผมเนี่ยได้ลองทำชาเมี่ยงแล้วก็ได้ลองคั่วกาแฟอาราบิก้าเองด้วยนะครับ
อืม เออ
ใช่ค่ะ แต่เสียอย่างเดียวค่ะ
หืม
หมู่บ้านลุงเดินทางลำบากไปหน่อย หนูเนี่ยต้องโทรหาพี่พลวันละห้ารอบเลยนะคะ จนเมียพี่พลเนี่ยเขาคิดว่าหนูจะเป็นเมียน้อยเขาอยู่แล้วอะ
โอ้โห
อืมจะว่าไปแล้วเนี่ยทำไมลุงไม่ลองเอาข้อมูลหมู่บ้านเนี่ยไปลงเว็บไซต์ดูล่ะครับผมว่าน่าจะมีคนอยากมาเที่ยวเยอะเลยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยจะให้ลุงทำโฆษณาทำเว็บอะไรเนี่ยลุงทำไม่เป็นหรอกก็หมู่บ้านเราน่ะเป็นวิถีชาวบ้านแท้
โอ้ยแต่ผมว่าหมู่บ้านของลุงเนี่ยมีอะไรน่าสนใจเยอะเลยนะครับ
ค่ะ อืม
ๆอืม
ทั้งสวนเกษตรทั้งโฮมสเตย์อาหารพื้นเมืองแล้วก็ธรรมชาติต่างๆอุ้ยผมว่าคนน่าจะมาชอบเยอะเลยนะครับคือแล้วลุงก็ต่างคนต่างทำเนี่ยมันน่าเสียดายอะครับ
อืม ใช่ค่ะ
อ้าวแล้วจะให้ทำยังไงอะฮะไอ้โฮมสเตย์เขาก็ทำของเขาไปไอ้สวนเกษตรเขาก็ทำของเขาไปจะให้ทำร่วมกันแล้วมันจะทำยังไง
อืมงั้นเอาแบบนี้แล้วกันครับเดี๋ยวผมจะแชร์แนวคิด สาม พี ให้ลุงฟัง
อ่ะ
สาม พี นะคะลุง
อืม
หนึ่ง people คือชุมชน สอง public คือหน่วยงานรัฐ
อืม
สาม private หน่วยงานเอกชนค่ะ
อ๋อ แล้วคิดว่าลุงจะเข้าใจไหม
เราจะเริ่มเข้าใจ
คือ คืออย่างนี้ครับลุงวิธีจะพัฒนาธุรกิจยุคนี้ครับเราต้องเริ่มจากการสร้างพันธมิตรครับ
อืม
อืม
เริ่มตั้งแต่ในชุมชนแล้วก็พันธมิตรทางรัฐบาลแล้วก็พันธมิตรเอกชนครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรามีปัญหาอะไรเนี่ยพันธมิตรก็จะได้ช่วยเหลือกันไงครับ
อืม ใช่ค่ะ เช่นถ้าเกิดว่าคุณลุงอยากเผยแพร่ข้อมูลหมู่บ้าน
อืม อืม
อยากให้การเดินทางมันสะดวกเนี่ย
อืม
หน่วยงานรัฐก็จะช่วยคุณลุงได้ค่ะ
ใช่ครับหรือถ้าเกิดว่าลุงอยากได้เงินลงทุนหรือว่าอยากได้คำแนะนำใหม่ๆบริษัทเอกชนก็ช่วยลุงได้นะครับ
อืม ใช่ค่ะ
เออเออน่าสนใจนะเออแล้วแล้วเราเริ่มต้นยังไงดีเนี่ยฮะช่วยช่วยแนะนำลุงหน่อยลุงไม่ค่อยรู้อะไรหรอกก็เพราะว่าหมู่บ้านเราเนี่ยเป็น
เป็นวิถีชาวบ้านแท้ๆ
เป็นวิถีชาวบ้านแท้ๆ
ชัดเจนเลยค่ะ